คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ ผมดรวรดมศรีสุขนะครับ กับรายการ IPM Entertain และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในงาน Queen of Rose นะครับของดรยุ้ยหรือดรกันทิชานั่นเองนะครับ และวันนี้บรรยากาศในงานคึกคักมากนะครับ ด้วยเหล่าบรรดาเซเลบและก็น้องๆ ดารานักแสดงวัยรุ่นเยอะแยะมากมาย บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา เวลา สิบสี่ นาฬิกา Bangkok Fashion Show Re-Project กรุงเทพเมืองแฟชั่น ดรยุ้ยร่วมกับแบรนด์ดีไซน์และโมเดลเอเจนซี่ชั้นนำกว่า ยี่สิบ แบรนด์ จัด Red Rose Carpet พรมแดงที่ อาร์ ซี เอ พร้อมเนรมิตเมืองกุหลาบ นำนางงาม นายแบบนักแสดงดาราเซเลบ และแดนเซอร์กว่า หกร้อย ชีวิต เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคบันเทิง หวังส่งเสริมการท่องเที่ยว และชมมอเตอร์โชว์ Ferrari and Supercar จากเซเลบคนดังกว่า สามสิบ คัน อลังการกว่า สิบหก เพลง ห้าสิบ เอ็ม วี เวอร์ชัน ในอัลบั้ม Red Rose สองพันยี่สิบ เจ้าของฉายา Queen of Rose Thailand ดรกันทิชา ฉิมสิริ Missus International สองพันสิบหก คนแรกและคนเดียวของประเทศไทย ณ โรงละครมิลิน อาร์ ซี เอ
สวัสดีค่ะ ดรยุ้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมงานเปิดตัวอัลบั้ม Red Rose สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ให้ธีมการแต่งตัวเป็นธีมดอกกุหลาบแดง เพราะว่าในเพลงของยุ้ยทุกเกือบทุกเพลงเลยนะคะ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ดีใจมากนะคะ ที่หลาย ๆ คนมาร่วมเดินพรมแดงแล้วมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์มาร่วมดูโชว์ในวันนี้ค่ะ และที่ยืนอยู่ข้างๆนะคะ ก็คุณไนท์ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทำเพลงของยุ้ยเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ผมไนท์ธนสรเลิศลาภวรางกูลนะครับ ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ทำอัลบั้มชุดนี้นะครับในมิวสิกวิดีโอหลายเพลงเลยจะบอกว่าคุณยุ้ยนี่ตั้งใจมากๆในการทำเพลงแล้วก็มีความที่มุ่งมั่นที่จะทำให้อัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือ
ได้ ค่ะ
acting ต่างๆยังไงก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้คุณยุ้ยด้วยนะครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใครอยากติดตามผลงานยุ้ยนะคะก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะคะ K A N T H I C H A นะคะ C H I M S I R I ค่ะหรือติดต่อทาง Facebook รวมไปถึง Facebook ชื่อดรยุ้ยแฟนคลับด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธันวลัยเผ่าจินดาค่ะ ซี อี โอ บริษัท เอ็ม เอ็น นัชชาเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ผู้จัดละครนิทานเด็กดีททบห้าวันนี้พวกเรามาออกงานอีเวนต์กันนะคะ เป็นงานของคุณยุ้ยนะคะ Queen of Rose นะคะทีนี้ผลงานผลงานของเรานะคะ ก็จะมีละครนิทานภาพค่ะ เป็นละครพื้นพื้นบ้านนะคะทำร่วมกับ IPM และบริษัทเก้า Star Group ค่ะ ตอนของพระเวสสันดรนะคะ แล้วก็จะมีรายการใหม่ค่ะ เป็นรายการไฮโซบิวตี้แล้วก็มีรายการเกี่ยวกับพิธีกรค่ะ ก็จะให้เด็กๆมาเรียนก่อน เรียนแล้วก็เรียนภาคสนาม ทำงานที่สตูดิโอจริง เป็นพิธีกรจริง แล้วก็ออกงานข้างนอก outdoor จริงค่ะ ก็ฝากผลงานให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ทาง IPM ช่อง Beauty Club สี่สิบแปด นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลกรสายชูโตค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องน้ำอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิกตอเรียชเลนิชอก ชื่อเล่นชื่อน้องวิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกฎจันเพญชื่อเล่นชื่อน้องไมค์ค่ะ มีละครนิทานเด็กดีนะคะ ตอนผมผิดไปแล้วค่ะ
แล้วก็น้องของน้องน้ำอิงนะคะ มีละครเรื่องสี่ยอดกุมารค่ะรับบทเป็นนางเอกตอนเด็กนะคะ แล้วก็ละครเรื่องขุนแผนเสือสถานรับบทเป็นจำปีค่ะ แล้วก็เป็นน้องสาวของนางเอกนะคะ แล้วก็มีนิทานเด็กดีค่ะ หนูเล่นตอนโรงเรียนของหนูนะคะ แล้วก็ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็จะเป็นซีรีส์ Deadline ค่ะ รับบทเป็นแตงโมตอนเด็กค่ะ
ผลงานของหนูนะคะ เป็นละครนิทานเด็กดีตอนพ่อของฉันค่ะ
โอ้โห บรรยากาศในงานเห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับ เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็มีศิลปินดารานักแสดง ต่างก็มาร่วมงานกันในชุดราตรีสีแดงสูทสีแดงนะครับ งานนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกงานหนึ่งของคนวงการบันเทิงที่จะประทับใจไปอีกนานนะครับ และสำหรับวันนี้เวลาของรายการ IPM Entertain ก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ